บอกครูเราเด็กจะไปลาเพื่อน นะแล้วเธอก็ทิ้งไว้แต่แล้วเธอก็แบบ เข้ามาแล้วก็พวกเรา เดี๋ยวเรามาทำ พวกนี้กำลังทำอะไรเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันแล้วแล้วก็นั่งแบบแล้วก็สาวก็จะบอกว่าเดี๋ยวพวกเรามาเดี๋ยวจะทำให้สบายนะทำให้สบายมานั่งนั่งแล้วก็เป็น pose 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 เต๋าก็มานวดอย่างที่ครูนวดนะ ว่าแล้วพักตรงนี้ดีกว่า พวกนี้นั่งสบายแล้วแล้วเธอต้องทำจริงๆนะอย่างที่ครูทำนะเนี่ยแล้วเธอก็ร้องไปแล้วเธอจะรู้สึกยังไงก็ได้ แต่เธอต้องไม่ให้เขาเห็นน้ำตาเธอเพราะว่าเธอต้องไม่ให้เขารู้เธอจะไปไหน เข้าใจป่ะ เธอก็ร้องไปเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้เนี่ยดนตรีคงต้องอยู่กับเขาอะ เพราะว่า ถ้ามันมี emotion เนี่ยมันจะไม่ร้องมันจะหยุด ร้องต่อ
เล่น
นะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันจะร้องไม่ได้มันต้องหยุด ร้องต่อแล้วทำนวดเพื่อนให้สบาย จนจบเพลง แล้วก็ หนูก็มาเอากระเป๋าแล้วหนูลากไปแล้วทุกคนก็จะบอกว่า ไปไหน นะฮะทุกคนหลับสบายแต่ว่าได้ยินเสียงกระเป๋าแกก็ไปไหน เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรแต่ไม่ต้อง acting อะไรนะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ แล้วก็จะลากันมากอดกอดกอด แล้วครูใหญ่ก็จะเข้ามาบอกจะไปไหนเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไม่ต้องไปไหนหรอก แล้วก็ครูใหญ่ก็บอกมานี่มานี่มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่ มานั่งนี่ แล้วทุกคนก็มานั่งนี่แล้วครูใหญ่ก็บอกว่านี่ก็จะเข้า finale ฮะอยากจะทำอะไรที่เคยคิดว่าแกจะพูดนะแต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะระอาและครูอื่นๆเนี่ยก็จะร้องทลายดวงใจช่วยกันฝันฝ่า หันหน้าเข้ามาร่วมใจหลายกำลังรวมกันแล้วยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ แล้วครูก็บอกว่านี่จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจจุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเราตามปามปาม จะไปดวงดาวนะทุกคนก็จะลองจะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป แต่เราคิดว่าคนเดียวอาจจะเจอทางไกลอาจจะดูก็เคี้ยวเดิน หากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง ถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างหนูจำไว้นะ musical เนี่ยจนว่าถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างมันร้องไม่ได้นะคะถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวคำว่ามืดให้รู้สึกมันมืดอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ ตามปามปาม มันจะเข้าไอเนี้ย จับมือไว้ไอเนี้ย
จับมือไว้
แต่ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันมันไม่ใช่จังหวะนี้ค่ะ มันไม่ใช่มันจะเป็นบรอดเวย์บรอดเวย์เลย
เป็นสวิง เป็นบอร์ดเวย์จุด
ค่ะ
ครับ
จะไปด้วยกัน แม้จะมีวันจะพรากไป ทำอะไรจะเดินไป เนี่ยเวลี่บรอดเวย์นะแต่ไม่ต้องยกสูงนะแค่นี้พอแต่เท้าต้องเท่ากัน เท้าต้องเท่ากันเป๊ะทั้งครูทั้งลูกศิษย์แล้วต้องก็เด้งร้องด้วย จุดหมายที่ฝันกันไว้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 
จุดหมาย
คงไม่เกินมือเรา
ประมาณ5 นาทีเดี๋ยวบอกให้
จบ
นะ
ไม่ได้หยุดกันเลยนะเนี่ย
ไอ้นิวยอร์กเยอะไป
ถ้าเธอไม่อยู่ตรงนี้จะก็ไปเขียนฉากวิ่งไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็มาเขียนฉากมาคิวจะเยอะมากแล้วเรามีเวลา2 วันทำงานนะลูก วันที่3หนูซ้อมไม่คล่องวันที่4หนูเล่นแล้วนะ
เดี๋ยว
เล่น
ผมขอเต๋านิดนึงครับ มาเช็คคีย์ลูกแป๊บนึง
ค่ะ
ได้ครับ
เล่น คีย์แผ่น
B flat นะครับใช่
คีย์แผ่นป่ะ
ครับ
เช็คมาเป็น B flat เหรอ
คีย์จริงก็ B flat ใช่ไหมครับ
ลองดู ลองร้องเลยพัก
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหาย